สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel คนหลังเขานะครับ วันนี้จะมาทำกระเพราหมูกรอบ วัตถุดิบในการทำกระเพราหมูกรอบก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่งครับ หมูกรอบนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำไว้นะครับ สองครับ มีพริกครับ แล้วก็มีกระเทียมครับ ขาดไม่ได้เลยครับกะเพราครับผม อันนี้กะเพราสวนนะครับ ส่วนเครื่องปรุงในการผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่งครับ ซอสหอยนางรมครับ สองครับซีอิ๊วขาวนะครับ สามมีน้ำปลาครับ สี่มีน้ำตาลทราย แล้วห้ามีผงนัวนะครับ นำพริกนะครับ ใส่ลงไปครับ พร้อมด้วยกระเทียมนะครับนำมาโขลกก่อนนะครับ โขลกพอหยาบนะครับครับนำหมูกรอบนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบเลยนะครับ กรอบมากครับ ลองชิมหมูกรอบดูนะครับ ครับ ตั้งกระทะนะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะครับ ที่เราโขลกไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณสองช้อนนะครับ ตามด้วย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนครับ น้ำตาลทรายครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ น้ำปลาครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงนัวครับนิดหน่อยเหมือนกันครับผม จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะครับใส่ไปเลยครับลูกโดดครับ หลังจากนั้นนะครับใส่หมูกรอบได้เลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ใส่กะเพราเลยครับ พริกกับกะเพราแล้วแต่ความชอบเลยนะครับใส่มากใส่น้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนู กะเพราหมูกรอบนะครับ ร้อนๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ